สวัสดีครับชาว YouTube และท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการฟันซียู หลังจากที่อัปเดตไปว่าผมย้ายบ้านมาตอนเที่ยงคืนเนี่ยแล้วเนี่ยคือบ้านใหม่ สภาพบ้านใหม่เลย นะย้ายเข้ามาอยู่ได้ประมาณสัก 3-4 วันแล้ว ก็นี่ชีวิตความเป็นอยู่ก็นี่เลย นี่คือสภาพในตัวบ้านนะ อันนี้นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเปิดไฟให้ดูนี่ ห้องน้ำนี่เขาก็จะมีที่บ้านเขาก็จะมีไอ้ตัวนี้มาให้เครื่องทำน้ำอุ่น มีชักโครกแต่นี่ไอ้นี่รีโนเวทเอาเอง อ่างล้างมือกระจกชั้นวางของสวยงาม มีหลอดไฟ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ เก็บเข้าที่บ้านผมก็กำลังทยอยเอาของที่ไม่จำเป็นเอาของที่จำเป็นเอาไว้ นี่ พาขึ้นไปอยู่ชั้น2ผมนอนตรงไหน นี่มันจะเป็นห้องนอน พ่อกับแม่แล้วก็น้องอีก2 คน ตู้ นี่ห้องนอนก็จะเป็นงี้เลย ไอ้โน่นประตูระเบียง หลังบ้านไหนดูซิเปิดออกไปเป็นยังไงบ้าง ธรรมชาติโอ้โห เฮ้ยธรรมชาติข้างล่างเป็นอะไรคลองเน่าๆขยะ ที่ ทิ้งกันไม่เป็นที่เป็นทางข้างล่าง ไม่รู้เห็นเปล่าไม่ใช่ฝนตกนะที่เห็นในน้ำอ่ะ เป็นพวก ปลา จากของธรรมชาติเก่า เข้าไปข้างในดีกว่า ส่วนผมก็จะนอนตรงนู้นเลยนี่หน้าต่าง ขึ้นบันไดมาก็เจอเลย ก็เนี่ย นอน ฟูน้ำเงิน ไอ้ฟูนี้ ส่วนพิงกี้ก็จะอยู่มูดนู่นข้างบน มีพิงกี้ น้องทอง ยังอยู่เหลือตัวสุดท้าย น้องแฟรงก์ก็ยังอยู่เหมือนกัน แม่มุม แต่ยัง นี่ก็ เป็น จะมาแปะ วอลเปเปอร์จะมาแปะไอ้ตรงนี้ แต่เรื่องของความสมดุลระหว่างราวบันไดมันไม่เท่ากันอันนี้ตรงนี้มันยื่นออกมาตรงนี้มัน ไม่เสมอกันไม่รู้จะแปะไงก็เอาไว้ก่อน ก็เป็นงี้เลย นี่ถ่ายมุมมองตอนผมนอน หน้าต่างนั้นก็เปิดเอาไว้ระบายลม ระบายลม เข้ามาอยู่วันแรกก็สะพายเลย <laughs> มีปลั๊กนี่ แต่เอาไปเสียบนู่นเชื่อมกับห้องนอนแม่นู่นห้องนู้น เห็นป่าวว่ากล้อง นู่นไปเสียบกับห้องนู้นอะ ไฟมันไม่ไหล ให้คนรู้จักมาดูแล้วเขาบอกว่า ไอ้ช่างต่อไฟที่มาทำตอนสร้างบ้านนี่มัน ทำแบบทำงานลวกๆอ่ะ แทนที่จะเดินสายไฟมันออกมาพอดีมันกลับ ย้อนกระแสไฟกลับเฉย ไฟมันเลยไม่ไหล นี่แล้วท่อไฟก็เชื่อมไปไหนตอนไหน ในห้องแม่ก็จะมีไอ้มุมตรงระเบียงที่ไปถ่ายเมื่อกี้นะก็ไม่ไหลเหมือนกัน แล้วตอนแรกก่อนที่ หลังจากที่ดูเรื่องไฟเสร็จปุ๊บพอไปดูแอร์แม่งไม่เย็น น้ำยามันช่างถามช่างเขาบอกว่าอะไรวะ น้ำมันมันเอ้ยน้ำยามัน หมดหรือมัน รั่วหรือมันซึมอะไรสักอย่างน้ำมันไอ้น้ำยามัน ไม่มี แอร์ก็เลยไม่เย็นเปิดได้แต่ไม่เย็น นะ มองขึ้นไปเสยเจอพิงกี้โธ่ พิงกี้ พิงกี้ตัวนั้นห่วงมากห่วงมาก ใครจะมาเอาไปไม่ได้ <laughs> ห่วงพิงกี้ มีตัวเดียวได้มาจากดูหนังตอนนั้นไปดูหนังเรื่องอะไรวะ ดูหนังเรื่องอะไรวะไอคิว อ๋อไปดูไอ้นี่เวนอม ไปดูเวนอมแล้วไปเจอพิงกี้ครับ มีตัวเลือกสองทางว่าจะเอาถังแบบไหนถังแบบเวนอมกับถังแบบพิงกี้กูเลือกพิงกี้ก่อนเลย ที่จริงไอ้พิงกี้นี่คิวเป็นคนออกตังค์นะ ออกตังค์นี่แต่ผมไอ้ขอมัน มันก็ยกให้เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ take care take care พอไปดูอีกเรื่องนึงได้ถังป๊อปคอร์นแบบ โคนันก็ เลยยกอันนั้นไปเป็นอันว่าโมฆะไป สภาพที่ผมนอนก็เนี่ยแหละ ไอ้กระเป๋าโน้ตบุ๊กอยู่ไหนวะ เอากูเก็บไปไหนวะนี่กระเป๋าโน้ตบุ๊กอยู่นี่ อยู่ในลัง ไม่ได้เอาออกมา ลองเอาออกมาเปิดแล้วแต่มันดูแบบ กระตุกกระตุกไงก็ไม่รู้เดี๋ยว ถ้าลองเปิดอีกรอบนึงแล้วไม่กระตุกลองเอาไปให้ช่างดู ก็มีอะไรถ่ายกัน ถ่ายข้างนอก ถ่ายข้างนอกตรงกับหน้าต่าง นี่คือสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมหน้าบ้าน แจ่มแมว ก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าดีอยู่อะ ดีกว่าบ้านเก่าอยู่ เพราะไอ้บ้านเก่าที่ผมถ่ายเอาไว้เล่นๆในห้องอะ มันจะเป็นห้องทึบเลย ไม่ค่อยจะมีอากาศถ่ายเท คือแบบจะร้อนก็ร้อนเลย จะหนาวก็หนาวเลย นะ ไอ้ร้อนนี่น่าจะร้อนในช่วงเช้าๆ กลางวันกลางวัน ส่วนไอ้หนาวเลยก็เนี่ยก็จะเป็นพวกตอนช่วงกลางคืนหลังเที่ยงคืนไปอะ ตี 5มาแม่งโคตรหนาวเลยห้องนู้นอะ แต่นี่ดีนะ มันไม่ร้อน ไม่ร้อนอบอะไรมาก เวลาฝนตกนิดหน่อยก็เปิดหน้าต่างไปรับลมเย็นจากข้างนอกก็ใช้ได้ ก็สบายอ่ะ เสื้อทำงาน เสื้อเรียน วันนี้หนูได้ตู้ใหม่ไปด้วย ตู้นู้นยังไม่เคย ช่องผมยังไม่เคยถ่ายมาก่อนเลย มีตู้นู้น ตู้นู้นเอาไปใส่พวกเสื้อผ้าผม ปกตินี่จะเห็นเป็นแต่ราวใช่ไหม ไอ้ราวเหล็กสีเงินเงิน แขวนเสื้อผ้า อันนี้เป็นตู้ของผม ไอ้ตู้น้องคนกลาง ไอ้นู่น ไอ้ตู้สีชมพูที่ตรงนู้นผีเสื้อแหละ ตู้น้องคนเล็ก ก็ไม่มีอะไรฮะ ช่องผมก็หาอะไรถ่ายทำคอนเทนต์เรื่อยๆ นิดๆหน่อยๆก็ถ่าย ช่องมันจะได้มีคลิปลง สำหรับวันนี้ฟอนซียูก็ไม่มีอะไรมาก ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ หรือใครที่คิดจะติชม โอ้โห โอ้ มอไซค์ ใครที่ชอบไม่ชอบไงก็ฝากติชมเข้ามาด้วย ใครถ้าดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และที่สำคัญเลย ที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผม สำหรับวันนี้ฟอนซียูขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า